สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านมาชม Thailand Pool Tables สาขาใหม่ที่บางนานะครับ เปิดใหม่ล่าสุดเลย เพิ่งเปิดไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเองนะครับ กับช็อปใหม่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ มาให้ดูครับว่ามีอะไรบ้างในที่นี้นะครับ นี่เลยฮะ อุปกรณ์ไม้คิว ไม้สนุก ไม้พูล อุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับบิลเลียดสปอร์ตนะครับ มีทุกอย่างให้ท่านเลือกสรรนะครับ ของแท้นะครับ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีนะครับ ส่วนทางด้านในก็ตามผมมาเลยครับ นี่ฮะ ทางด้านในมีทั้งโต๊ะพูลโต๊ะทานข้าว ซึ่งเป็นอ c เซสซอรี่สำหรับผู้ที่อยากให้มีอ c เซสซอรี่ที่แบบว่าอยู่ในบ้านตั้งอยู่ในบ้านนะครับ เป็นโต๊ะพูลโต๊ะพูลชนิดแบบนี้ก็มีนะครับ นี่ Ford Ford ของแท้นะครับ เอามาทำเป็นโต๊ะพูลนี่ฮะ มีที่ไหนครับเนี่ย มีที่นี่ที่เดียวนะครับ Thailand Pool Table Mustang แท้นะครับ ผลิตจากรถยนต์แท้ๆเลยนะครับนี่เอามาทำเป็นโต๊ะพูลโอ้โห นี่มันงานอะไรครับเนี่ย สวยจริงๆ แหมผมอยากได้สักคันหนึ่ง อันนี้เป็นโต๊ะพูลจากลาสันนะครับ แล้วก็จะมีแอร์ฮอกกี้ แอร์ฮอกกี้ระดับพรีเมียม โต๊ะปิงปองก็ระดับแบบ โอ้โห luxury มากๆ ระดับพรีเมียมมากๆเลย อยาก โอ้โหนี่ โอ้ปิงปองผมไม่น่าจะรุ่งนะครับ มีนี่ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะ ได้ไหมครับ ผมไปแทงสนุกดีกว่าผมว่า มีโต๊ะสนุกสตาร์ให้เลือกนะครับ ทั้งสองรุ่นเลย มีโต๊ะลาสัน มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น Text Ball นะครับ Text Ball กีฬาชนิดใหม่ เราจะมี pinball แม่ pinball pinball และนี่เลยครับนี่ ผมชอบมากๆ โบลิ่ง สามารถไปอยู่ในบ้านคุณก็ได้นะ นี่ดูสิ นี่ดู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  นี่นี่นี่ นี่เป็นไงครับ ผมแทงสนุกดีกว่าผมว่า <laughs> ขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็น outdoor furniture ระดับพรีเมียมอีกแล้ว ดูครับ นี่มันสวรรค์ชัดๆ โอ้ผมชอบมาก area นี้คือแบบ สุดจริงๆ ตั้งไว้หลังบ้านนะครับเนี่ย สังสรรค์กับเพื่อน ปาร์ตี้กับเพื่อน ดื่ม อ๋อมีเด็กเอ็นสักสองสามคน โอ้โห ชอบมาก คือทุกอย่างผลิตจากวัสดุเกรดพรีเมียมล้วนๆเลยนะครับ เป็น outdoor furniture ตากแดดตากฝนตากลมได้หมดเลยนะฮะ ทุกอย่างนี่คือ ทุกอย่างนี่คือแบบที่ Thailand Pool Table ที่เดียว